สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาเล่นด่าน obby นะคะ แต่ทุกคนคิดว่ามันคือด่าน tower แบบ slap tower ใช่ไหมคะ แต่จริงๆไม่ใช่เลย มันเป็น obby ด่านผี ทุกคนก็อาจจะสงสัยนะคะว่ามันเป็นด่านผียังไง มันก็ดูปกติใช่ไหมคะทุกคน นี่เดี๋ยวตามมานะคะ มันอยู่ตรงนี้ นี่ทุกคนปกติอ่ะคนเราก็จะปีนขึ้นไปเอามือกันใช่ไหม นี่ของเราดูนะ เดินไปเรื่อยๆ เอ๊ะ นี่โอ้เนี่ยทุกคน ผี เห็นยัง พอเข้าไปโอ้ข้อผิดพลาด ข้อผิดพลาด403ข้อผิดพลาด403นี่นะคะ มันก็จะเป็นด่านผีแบบนี้เลย โอ้ เป็นด่านผีแบบนี้เลยนะคะทุกคน เราก็จะปีนขึ้นไปกันนะคะ นี่นะคะเราก็จะมีบ๊อบ กด add friend กับเรานะคะแต่เราก็ยังไม่ใช่แต่เราก็ยังจะไม่กดนะคะ เพราะว่าเราจะลองเล่น obby นี้ไปก่อน นี่นะคะ ถ้ามันไม่มีอะไรเดี๋ยวเราก็จะ ไปเล่น โอ้ย ตกใจหมดเลย อ้าวทุกคนเราโดนแบน เราต้องอันนี้ใหม่ค่ะทุกคน นี่อันนี้ใหม่ เราต้องไปรับ friend กับบ๊อบเหรอ
みんなそっち行っちゃダメだぞ。
อุ้ย มีคนพูดภาษาอะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคน นี่ เข้ามาปุ๊บ นี่ พ่อนอนด้วย กลัวผี กลัวผี พ่อขยับหน่อย เราก็จะมานอนเล่นกันนะคะทุกคน นี่นะคะก็รอสักพักหนึ่งนะคะ รอสักพักหนึ่งแล้วเราก็ตอบยอมรับนะคะ เพื่อนเราก็จะหายไปหมด เสียงอะไรอ่ะ ทุกคนอเมริกา ทุกคนอเมริกาทุกคน อ่ะด้านกล้อง ด้านนี้อุ๊ยอะไรอ่ะ ทุกคน กว่าจะกดออกได้ มันไม่ให้กดออก โอเคนะคะทุกคน คราวนี้เราก็จะมาเล่นด่านนี้กันว่ามันเป็นยังไงนะคะ เพราะเราไม่เคยเล่นด่านนี้มาก่อน โอ้โห ก็มีคนไปลุมอยู่ด่านนั้นเยอะอยู่เหมือนกันนะคะทุกคน ว้าย ช้า เดี๋ยวเราก็จะไปเล่นด่านนี้ให้มันจบด่านกันเลยนะคะ ว่ามันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราก็จะไปเอามือก่อนนะคะมือ มายังมายังมายัง มายัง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 มา นี่ เราได้มือปุ๊บ เราก็จะไป ทางขอบคุณมาก นี่เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นกันนะคะทุกคน โอเค ไปลุยกันเลย นู่นนะคะทุกคน จุดสิ้นสุดอยู่ตรงนู้น ไปกันนะคะ ทุกคนตอนที่ผีมันจับสแกร์เราหัวใจแทบวาย คือแบบอยู่ดีโผล่ขึ้นมาเลยอะ นี่นะคะทุกคนเราก็เล่น obby ไปเรื่อยค่ะ ยังไม่ถึงจุดที่คนแกล้งเลยอะ นี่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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บนี่นะคะทุกคน นี่ไงถึงจุดที่คนแกล้งแล้วแต่ ไม่มีใครมาเลยมีคนไป อันนู้นหมดเลยอะทุกคน มีคนไปอันนู้นกันหมดเลย อันนี้ถ้าเราโดน อ๋อ เข้าใจแล้ว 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 มีคนมายังอะ อยากเห็นคนโดนต่อยอะ ไม่มีเลยอะทุกคน ไหนลองกลับไปดูหน่อย เอ้ยเขากำลังขึ้นมาทุกคนเขากำลังขึ้นมา ไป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  นี่นะคะเราก็มารออยู่ตรงนี้ทำเป็นแบบเฮ้ยมาเลยมาเลยมาเลยแบบนี้นะคะแต่จริงๆเราจะแอบไว้ตรง บ้า มีคนโดนแกล้งไปแล้วหนึ่งมาเลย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 มาอ้าว มามา มาเซ แกล้งคนแค่นี้พอนะคะทุกคน เราก็ไปต่อ เมื่อกี้เราอาจจะไม่ได้พูดนะคะ เพราะเราใช้สมาธิในการดู แล้วเมื่อกี้ก็เกือบตกด้วย นี่นี่นี่ ตุงตุงตุงซาฮูตาตาตาซาฮูโอเคเปิดไมค์อยู่ แล้วก็ไม่ได้เปิด อูดิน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 ดูมาดิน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 ลีลาลีลาลีลาโอกาเลลาโอกาลา ตุงทุงทุงซาฮูตาตาตาซาฮู มองไม่เห็นมากเลยอะทุกคนเรามองไม่เห็น โอ้โหไม่เห็นมากมั้ง นี่นะคะเราไม่ถึงเลเซอร์สีแดงเลยอะ เราคิดว่าน่าจะถึงเลเซอร์สีแดงแล้ว เพราะเริ่มข้างบนแล้ว ทุงทุงทุงซาฮูตาตาตาซาฮูดิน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 ดูมาดิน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 ลีลาลีลาลีลาโอกาเลลาโอกาลาบาเลลีนาบาเลลีนาบาเลลีนาอา โห น่าจะเลเซอร์สีแดงน่าจะอยู่ตรงสีน้ำเงินนะคะ ไป ตุงทุงทุงซาฮูตาตาตาซาฮูไรดิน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 ดุน ตุงทุงทุงซาฮุย นี่ อูนี่ไงสีน้ำเงิน หวาดเสียวหวาดเสียว หวาดเสียวหวาดเสียวมากหวาดเสียวหวาดเสียว อ้าวทำไมตรงนี้เป็นสีขาวอะ แต่ก็ดีแล้ว โอ้โห นี่ไงอุ้ยเกือบ กลัว ลืมกดกระโดดแต่ก็ดีที่ยังไม่ได้ตกไปสุดแต่ตรงนี้ก็แอบเสียว เกือบ ตรงนี้เอาใหม่ โอ้ my god โอ้ เดี๋ยวมันชอบตกตอนเนี้ย กลัว มันกระโดดแบบนี้ได้ เราฉลาดนะเนี่ยเพิ่งรู้ ตุงตุงตุงซาฮู ตาซาฮูดิน ถึงตรงนี้แล้ว ตรงที่เราชอบตก อุ้ย ลืมกลัว กลัว ง่ายๆ ชิวๆ อันนี้โอ๊ะ ไม่ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ